สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ คือ ศาล ปู่บึงคำศรีนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับบึงคำศรีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประชาชนชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยากจะมาขอพร ขอบุตรขอโชคขอลาภขอหวยนะครับ ก็จะมาขอกันที่นี่นะครับ ก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ บรรยากาศเย็นสบายชิวๆนะครับ เดินออกกำลังกาย นะครับ ก่อนที่จะไปเคารพสักการะ ศาลปู่บึงคำศรีนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงข้ามเกาะนี้นะครับ ครับ เราจะเดินรอบบึงคำศรีก่อนนะครับ เพื่อชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ ครับ เย็นนี้ฝนจะตกนะครับ ดูนะครับ ก้อนเมฆก็ รวมตัวกันแล้วนะครับครึ้มแล้วนะครับ ตกแน่นอนนะครับ เย็นนี้นะครับ ทำใจให้เย็นๆสบาย ร่างกายก็ได้ แข็งแรงด้วยนะครับ นอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เราจะได้ไปเคารพสักการะศาลปู่บึงคำศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ นะครับ รอบบึงคำศรีนะครับ อยู่ทางนั้นนะครับ ศาลปู่บึงคำศรีครับ อยู่ทางภาคนั้นนะครับ นี่เราก็ เดินชมเที่ยว บรรยากาศรอบบึงคำศรี ก่อนนะครับ เย็นๆสบายนะครับ ช่วง แดดร่มลมตกนะครับ ครับฝั่งนั้นก็จะเป็นฟุตซอลนะครับ สนามฟุตซอลนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับ มุมนั้นนะครับ เป็นลานออกกำลังกายสำหรับประชาชนนะครับ ศาลปู่ก็ อยู่ตรงข้ามกับศาลานะครับ ศาลเจ้าคำศรีใครอยากจะมาขอพรขอ โชคขอลาภขอหวย ขอบุตรนะครับขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็มาขอได้เลยนะครับที่ บึงคำศรีนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ นั่นครับ ทางไป ศาลปู่บึงคำศรีนะครับจะอยู่ขวามือนะครับ ซึ่งเป็นที่ เคารพสักการะของชาวอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างมากนะครับ ครับอยู่ติดกับบึงคำศรีเลยนะครับ ใครอยากมาขอโชคลาภขอหวย ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขก็มาได้เลยนะครับ ครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ ครับอยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นะครับเป็นศาลเจ้าปู่บึงคำศรีนะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ศาลเจ้าปู่บึงคำศรีนะครับใครอยากจะขอพรขอ โชคขอลาภขอหวย ก็มาได้นะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพามา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลเจ้าปู่บึงคำศรีนะครับใครอยากจะขอพรขอโชคขอลาภขอหวย ขอบุตรก็มาได้เลยนะครับที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ จุดธูปครับ จุดธูปนะครับ หกดอก นับก่อน นับก่อนนะครับนับก่อน สิบหกดอกแล้ว สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ ห้าหกครบแล้วนะครับ ครบสิบหกดอกแล้วนะครับ ครับก็ เหมือนกันนะครับ ครับจุดธูปสิบหกดอกนะครับ เพื่อบูชา ธูปสีทอง